เพราะเราเป็นคนเคยอ้วน คนเคยอ้วนก่อนร้อยเมื่อก่อนร้อยสิบห้าโล
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถือว่าเสียมากไหม
เสียมากที่สุด ต้องดูแลนะคะ ต้องดูแลนะคะ
ต้องดูแลนะคะ
รอบนี้ตื่นเต้นกว่าครั้งก่อน อย่าลืมตาด้วยนะคะ เชื่อใจหมอ หมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ มาร์กี้บิวตี้กูรู นะคะ คอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้คุณสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ อยู่กับแม่นกนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่นกแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อนกนะคะ เป็นช่างทำผมค่ะ
ค่ะ ทั้งทำผมดาราดังเลยนะ
เมาไม
แล้วก็วันนี้นะคะ
้
เป็นไงบ้างแม่
ดูแลคุณ
ทำผมหนูยากไหม
ยากนะ
ทำไมอ่ะ
ผมมันน้อยมันฟอยต้องเตรียมผมดๆ
ผมน้อยใช่ไหมี
แล้วก็
เอาจริงๆ คนที่มาทำผมมีปัญหาเกี่ยวกับผมน้อยเยอะไหมแม่
เยอะเยอะมาก คนคนก็ผมน้อยอ่ะ
เยอะไหม
มันก็ต้องมี hairpiece เสริมมั่งอะไรมั่งก็ต้องมีเทคนิคอ่ะเทคนิคอะไร
ส่วนมากจะใส่ hairpiece ใช่ไหมคะ
hairpiece อยากจะได้แบบ ผมปลูกผมยาวผมตาผมยาวก็ต้อง hairpiece
แล้วเกิดผมเสียมากๆอ่ะแม่ทำได้ไหม
ผมเสียมากช่างชอบมันอยู่ทรงไงผมสุขภาพดีมากชอบ
แล้วอย่างนี้ถือว่าเสียมากไหมแม่
เสียมากที่สุด ต้องดูแลนะคะ ต้องดูแลนะคะ
ต้องดูแลนะคะ
อ่ะพี่นกครั้งนี้มาเก็บรายละเอียดใช่ไหมครั้งที่แล้วพี่นกเคยทำโครงหน้าไปแล้วกับคุณหมอปีชาติเนาะอธิบายที่ทำอะไรบ้างคะแม่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีกรโหนกคิ้ว ทุบโหนก ตัดกราม ถอยคางวีไลน์ขูดสารเหลว
อ่ะ อ่ะใกล้ๆอีกรอบนึงนะคะเป็นไงบ้างแม่พอใจไหม
โอเคชอบมาก มันเพราะเราเป็นคนเคยอ้วน คนเคยอ้วนก่อนร้อยเมื่อก่อนร้อยสิบห้าโล
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักเหลือห้าสิบเก้าหกสิบแล้วทีนี้ปุ๊บเรามันเห็นพอมันน้ำหนักมันลดลงเยอะ
อุ้ยปังมาก
มันจะเห็นโครงสร้างออกมาหมด
ค่ะ
เอาง่ายๆผู้ชายใต้ผมยาวอ่ะ ก็เลยตัดสินใจมาหาคุณหมอ แล้วก็ดีมาก แล้วคราวเนี้ยพอมันทำปุ๊บมันเนื้อเรามันเคยจากคนเคยอ้วนเยอะๆอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยแบบเราต้องมาเก็บรายละเอียด วันนี้ก็เลยมาหาคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้างคะแม่
วันนี้จะมาให้คุณหมอเก็บรายละเอียดนิดนึง ก็จะมีเลื่อนไหลผม เลื่อนไหลผมขยับหน้าผาก แล้วก็ใส่ขมับ
ใส่ขมับนะคะ
ใส่ขมับ แล้วก็ดึงหน้าดึงคอ
แล้วก็ดึงคอความคาดหวังในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างแม่
มันก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้ว เพราะคุณหมอทำโครงไว้ดีอยู่แล้ว เอาจริงๆคุณหมอทำโครงได้ดีมากนะ แต่คือเรามันอาจจะมันจะไม่ได้ตามภาพในหัวมากเพราะหนึ่งเราเป็นเนื้อเราเยอะจากคนเคยอ้วนมากๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมาเก็บรายละเอียดนี่แหละ
และครั้งที่แล้วพอใจหรือยังกับกระดูกโครงหน้าที่เก็บไป
พอใจนะ พอใจ พอใจ เอาจริงๆศัลยกรรมก็อย่างที่เรารู้ว่าต้องเราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บรายละเอียดอะ
แต่แม่เป็นคนใจเย็นจริงนะใครที่ทำศัลยกรรมนะคะต้องเลียนแบบแม่นกเลยคือนางไม่งองแงเลยว่าเฮ้ยทำไมหน้าฉันแบบบวมหน้าฉันแบบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ห้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่นอยเลยใช่ไหมแม่
ไม่น้อยไม่น้อยครับพอเข้าใจเพราะเข้าใจว่าแบบมันก็ต้องมีระยะเวลาพักฟื้นของมันแต่ละครั้งนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวยกกระชับนั่นนี่นู่นปุ๊บหน้าก็จะเข้ารูปแล้ว
ค่ะ จริงๆแม่เป็นคนคิดบวกมากเลยนะเพราะว่าบางคนน่ะเขาเป็นคนที่ ทำแล้วนอยมากเรามีวิธีการกระบวนความคิดยังไงให้เราแบบไม่นอยในการทำศัลยกรรมแต่ละครั้ง
มันก็ต้องคิดบวกอย่างที่บอกอะเราก็ต้องเชื่อใจคุณหมอแล้วต้องศึกษามาแล้วว่าคุณหมอเขาทำยังไงอะไรยังไงคือคุณโอ้ฝีมือคุณหมออยู่ในวงการนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าตรงไหนไม่ดีก็สามารถมาเก็บได้เนอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
บางคนเข้าใจว่าทำครั้งเดียวแล้วมันจะสวยเลยใช่ไหมแม่
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันต้องแบบว่าใช้เวลาในการค่อยๆเก็บเนาะ
ใช่เลย ใช่ค่ะ
ตอนแรกอาจจะมาเก็บโครงหน้าให้มันเล็กลงแล้วก็ครั้งที่สองอาจจะมาเก็บเนื้อที่มันหย่อนคอยออกแบบแม่เนาะ
ใช่ ทุบอย่างที่รู้ทุบโครงหน้ามันมันหน้ามันเล็กแล้วที่เนื้อเราจากคนมันเยอะอะมันก็ต้องมาเก็บรายละเอียดให้มันกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะไหนดูสินิดนึง อันนี้ทำให้ดูได้เนอะเพราะว่าวันนี้จะหน้าใหม่แล้วเนาะไหนลองไหนลองดึงให้ดูสิคะ
ได้เลย นี่เลย ดึงดึงเนี่ยจากคางวันนี้ให้หมอเก็บรายละเอียดคาง
นี่ไง เนี่ยดูดิอันนี้หลังทำหกเดือนนะคะ
หกเดือน
ได้ขนาดนี้เลยนะเพราะว่า
เดี๋ยวก็จะดึงเดี๋ยวคาง
เคยน้ำหนักเยอะมาก่อนด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยคางจากที่มันยังยังหยดอยู่ก็จะให้หมอเก็บอีกเนี่ยมันก็จะเก็บมันก็จะดึงมันก็จะสั้นเลยใช่
อือฮึ เดี๋ยวหมอก็จะเก็บให้เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้หน้าเราจะเป็นแบบนี้แล้วนะ
อ๋อหน้าก็จะเป็นหลอดบดมอสามเดือน หกเดือน
เด็กเด็กสองขวบตอนนี้
อืมแพมเพิร์สเข้าเนาะ
อ่ะโอเคแม่พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมมากๆความสวยเท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวพาไปมูก่อนเนาะ ความสวยด้วยแล้วก็ต้องมูด้วยนะคะ
ไปค่ะ
แล้วก็หลังจากมูเสร็จเดี๋ยวพาไปพบคุณหมอกันค่ะ
ค่ะเจอกันค่ะ
ความยาวมัน ไม่ยังไม่ได้ความยาวต้องต้องมาตกคือหนังตรงนี้มันเยอะมากอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมที่เราฉีดสารเราขูดมาแล้วแหละแต่นี่เหลือแต่หนังที่หย่อน
ค่ะ
นี่ต้องนี้นี่ดึงก็ก็จะหมอจะซ่อนรอยตามนี้นะ
คอ
โอ้นี่โหสูงมากโอเคเออ
และ
อ่าโอเค
ข้างข้างข้างสูงมากค่ะ
โอเคนะครับ
รอบนี้ตื่นเต้นกว่าครั้งก่อน
เต้นดี ตื่นเต้นกว่าโอ้ยอันนี้ไม่ค่อยมาหรอก
ไม่ไม่ไม่เท่าครั้งก่อนใช่ไหมครับครั้งก่อนมันหนักเลย
ไม่ตัดกระดูกมันใหญ่เออดึงมากก็บวมแต่ว่ามันก็ ไม่เกี่ยวกับกระดูกไงมันก็มันก็ถึงเต็มที่อยู่แล้ว
แต่อันนี้ลงเยอะแล้วของเก่าแบบว่า
เต็มที่อยู่แล้ว
ของแม่แบบย้อยอย่างนี้เลยอะ
นึกออกนึกออกนึกออก
เออคางเลยอ่ะ
เพราะว่ามันเนื้อคนเคยอ้วนด้วยนะครับหมอ
ได้ เออ ค่อยเต็มนะ
นี่สั้นลงเยอะมาก
เยอะแค่จับก็รู้แต่มันเป็นเนื้อเฉย
นะ ก็คือเราก็เลื่อนลงมานะแค่ไหนเราไม่รู้นะแต่ว่าก็พยายามด้านน่าจะดูดีขึ้นเยอะแหละม้วนลงมาหน่อยได้
ตาด้วยนะคะ
ไหนนะ
อย่าลืมตาด้วยนะคะ
ตาขึ้นใช่ไหม
เชื่อใจหมอ หมอ
อืมอืมก็เห็นว่ากระดูกมันก็เล็กแล้วจบแล้วเห็นไหม
ค่ะเล็กเล็กหมอชอบมากหมอชอบเลย
จบแล้วไม่มีแล้ว
ตามตาแล้วอาจจะ
ที่เหลือมันเล็กๆแล้วไอ้นี่มันงานใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ช่วยงานใหญ่แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียด
เออนิดหน่อยก็
ก็จัดฟันก็รอรอทำให้เสร็จอาจจะทำวีนงวีนี่อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เออพวกนี้พวกเล็กๆน้อยๆอย่างปีกเนี่ยพวกนี้หน่อยๆเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
พอเปลี่ยนชุดปุ๊บเริ่มตื่นเต้นเริ่มตื่นเต้นแต่เมื่อกี้เดินมาไม่ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นไหมคะ และนางก็ตอนนี้เริ่มหมดแรงแล้วใช่ไหม
เริ่มหมดแรงแล้วอด
หิวข้าวใช่ไหม
หิวข้าวอยู่น้ำอดอาหารตั้งแต่แปดโมง
เพราะว่าการผ่าตัดใหญ่นะคะ ต้องดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะคะ ก็ต้องงดน้ำงดอาหารมา หกถึงแปด ชั่วโมงใช่ไหมแม่
ใช่
พอตอนนี้หิวมากแล้วใช่ไหม
หิวอยากกินน้ำหิวไม่เท่าไรไม่หิวข้าวดิอยากกินน้ำ
โอเค แล้วเป็นเมื่อกี้เป็นไงบ้างคุยกับคุณหมอ คุณหมอว่าไงบ้าง
ก็เก็บรายละเอียดชุดใหญ่
อื
เหมือนเดิม
ม
แล้วเจอกันนะคะ
ก็คือหน้าผากอยากได้ประมาณกี่เซนนะคะ
นี่ว่าหกกำลังสวย
หกกำลังสวยแล้วก็ขมับดึงเต็มที่เลยเนาะ
ถ้าถ้าสี่มันละเอียดทาง
แล้วเดี๋ยวกี้จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ให้พี่นกไปเข้าห้องผ่าตัดก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้น้ำเกลือตรวจสุขภาพนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่นกด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากติดตามชมอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องกี้ไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากผ่าตัดเสร็จทันทีนะคะ พี่นกก็ตอนนี้มาพักฟื้นที่ห้องพักเรียบร้อย จะสังเกตเห็นว่าหน้าตึงเด็กน้อยโอทารกนะคะ เดี๋ยวมีพยาบาลดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีฉีดยาแก้อักเสบลดบวมทุกห้าชั่วโมงด้วยนะคะ เป็นไงบ้างแม่ ตอนนี้เจ็ดวันแล้วนะคะ
ยังบวมอยู่เลยค่ะแต่โอเคสู้ๆได้ค่ะ
ขอดูแผลนิดนึงได้ไหมคะข้าง โอ้ยแผลดีมาก อันนี้คือแผลดึงหน้าคุณหมอปีชาตินะคะ แล้วก็เป็นไงเลือดไหลผมลงมาเยอะไหมแม่
ปังมาก
แต่สังเกตเห็นว่าคางที่เก็บไปคือแบบดีสั้นลงเยอะเลยนะคะ
สั้นมาก
แล้วก็หน้าตึงเห็นกรอบหน้าชัดแล้วนะคะอ่ะให้ดูแผลชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นไงแม่พอใจไหม
ชอบมากค่ะ
เพิ่งเปิดผ้าวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สระผม
เพิ่งเปิดผ้าสระผมมาวันแรกเลย
หลังทำเจ็ดวันถึงสระผมได้นะคะ ในการเลื่อนไรผมดึงหน้านะคะ พอเห็นนี้แล้วเป็นไงแม่
มันก็แปลกหน้าตัวเองไปเลยอ่ะแต่ต้องรอเวลาอย่างที่บอกต้องรอเวลาทุกอย่างต้องรอเวลา
รอให้มันยุบเนาะแต่ตัดสินใจถูกมาที่ทำ
ใช่ ที่สุด เริ่มต้นที่นี่
พอเนื้อหายไปเลยเนาะแม่เนาะ
หายไปเลย
โอเค เป็นคนใหม่แล้วนะตอนนี้
มาแน่
พอเห็นเจ็ดวันละ คุ้มไหมกับที่เราเสียเงินทำไปเจ็บไป
คุ้มที่สุดเราคิดไว้แล้ว
อืม
ทุกอย่างต้องมีต้นทุน
โอเคค่ะ ขอบคุณแม่นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ